Knowledge is power ความรู้คืออำนาจ 真的吗 <laughs> ในปลายสมัยยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ให้ทายครับว่าแคว้นแคว้นไหนที่เป็นแคว้นที่มีความสำคัญที่นักปราชญ์บัณฑิต ผู้ที่มีความรู้ต่างๆ ได้หลั่งไหลเข้ามา แล้วก็มาพำนักอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการอาศัยอยู่แบบถาวร หรือว่าการอาศัยอยู่แบบชั่วคราว สามก๊กที่ผมพูดถึงในคราวนี้นะฮะในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเนี่ยเป็นตามประวัติศาสตร์จริง ตามพงศาวดารเราจะพูดกันถึงแคว้นที่มีอิทธิพลทางความคิด เป็นแคว้นที่สั่งสมบัณฑิตผู้มีความรู้ แล้วก็มุ่งหวังว่าความรู้เนี่ยจะเป็นอำนาจ แคว้นนั้นชื่อว่าแคว้นเก้งจิ๋วหรือว่าจิงโจวก่อนอื่นเลยนะครับพอเราพูดถึงแคว้นเกงจิ๋วเนี่ยนะครับหรือว่าเก้งจิ๋วเนี่ยนะครับก็จะทำให้นึกถึงหลิวเปี่ยว หรือว่าเล่าเปียว ผู้ซึ่งเป็นคนที่เป็นญาติพี่น้องนะครับกับเล่าปี่นะครับสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษนะครับที่เป็นราชวงศ์ฮั่นเล่าเปียวนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่น่าสนใจเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวแล้วครับก่อนที่เล่าเปียวนะครับจะจากโลกนี้ไปเล่าเปียวมีโอกาสที่จะได้ดูแลนะครับพื้นที่ในบริเวณมณฑลเก้งจิ๋วซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เล่าเปียวนั้นพยายามที่จะปราบพวกโจรป่า ปราบพวกคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ใช้ระยะเวลานานพอสมควร จนกระทั่งตนเองนั้นสามารถที่จะสร้างเมืองเก้งจิ๋วหรือว่าแคว้นเก้งจิ๋วเนี่ยนะครับที่บอกว่าเป็นแคว้นเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีขนาดใหญ่มาก แล้วภายในแคว้นเก้งจิ๋วเนี่ยนะครับก็มี 7 เมืองใหญ่นะฮะเราเรียกกันว่าเป็น 7 หัวเมืองก็แล้วกัน แต่ว่าหัวเมืองต่างๆเนี่ยเทียบเท่ากับได้เป็นจังหวัดนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า province นั่นเอง เมื่อเล่าเปียวสามารถที่จะปราบพวกโจรป่านะครับแล้วก็สามารถที่จะปราบผู้มีอิทธิพลไปได้ก็สามารถรวบรวมนะครับแคว้นนี้ได้อย่างสำเร็จ แล้วก็ทำการปกครองนะครับแคว้นเก้งจิ๋วไปได้ประมาณ 10 กว่าปี ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงพื้นที่นะครับในบริเวณแคว้นเก้งจิ๋วก่อนว่าทำไมจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ เหตุผลก็เพราะว่าแคว้นเก้งจิ๋วนั้นนะครับจะมีจังหวัดหรือว่ามีหัวเมืองเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 หัวเมือง 4 หัวเมืองเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนะฮะอยู่ทางด้านตอนเหนือนะครับของแม่น้ำแยงซีและอีก 3 หัวเมืองเนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างของแม่น้ำแยงซีนะครับบริเวณพื้นที่ของแคว้นเก้งจิ๋วนั้นจะอยู่ตรงบริเวณย่านกลางนะครับของแม่น้ำแยงซีนะครับซึ่งรี่ไหลนะเรียกว่าเป็นแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับอากาศก็ดีนะครับในบริเวณนั้น ผมเชื่อว่าคนในแถบนั้นก็คงจะกินก๋วยเตี๋ยวนะแต่ไม่แน่ใจในสมัยนั้นจะกินก๋วยเตี๋ยวกันเยอะแยะมากมายสักเพียงใด ก็จะไม่เหมือนพวกชาวเหนือนะครับอย่างพวกอ้วนเซี่ยวนะฮะที่ปกครองในบริเวณแคว้นกิจิ๋วในแถบๆนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่ามีอากาศหนาวก็คงจะกินอาหารที่สามารถถนอมอาหารได้ anyway นะครับเรากลับมาคุยกันถึงเรื่องของแคว้นเก้งจิ๋วกันนะครับแคว้นเก้งจิ๋วนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน 9 แคว้นใหญ่นะครับในยุคสมัยของจีนโบราณนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับแคว้นใหญ่อันดับแรกเลยแน่นอนก็คือแคว้นกิจิ๋วแคว้นที่ 2 ก็คือแคว้นเฉิงจิ๋วแคว้นที่ 3 ก็คือแคว้นชีจิ๋ว4ก็คือกุนจิ๋ว5ก็คือยังจิ๋ว6ก็คืออีจิ๋ว7ก็คือเลียงจิ๋ว8ก็คือแคว้นยงจิ๋วและที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่เรากำลังคุยกันอยู่ในคลิปนี้นะครับก็คือแคว้นเก้งจิ๋วนั่นเองครับซึ่งนะฮะสำหรับแคว้นเก้งจิ๋วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามี4หัวเมืองที่อยู่ด้านบนนะขออนุญาตแก้นิดนึงนะครับมีทั้งหมด3ครับ3หัวเมืองที่อยู่ด้านตอนบนนะครับของแม่น้ำแยงซีแล้วก็อีก4หัวเมืองนะครับหรือว่า4จังหวัดเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างของแม่น้ำแยงซีนะครับ3หัวเมืองที่อยู่บริเวณด้านบนนะครับด้านตอนเหนือของแม่น้ำแยงซีเนี่ยก็คือเมืองลำกุนเมืองลำหยงแล้วก็เมืองกังแฮครับส่วนอีก4หัวเมืองนะครับที่อยู่ด้านล่างนะฮะทางด้านตอนใต้นะฮะของแม่น้ำแยงซีเนี่ยนะครับก็จะมีเมืองเตียงสาเมืองเลงเหลงนะครับเมืองบุเหลงแล้วก็เมืองฮุยเอียงครับครบทั้งหมด7หัวเมืองใหญ่นะฮะที่อยู่ภายใต้นะครับแคว้นเก้งจิ๋วนั่นเองซึ่งหากเราจะกล่าวนะครับถึงที่ตั้งนะฮะในบริเวณของแคว้นเก้งจิ๋วนั้นเป็นจุดที่เป็นยุทธภูมิที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับซึ่งจุดยุทธภูมินี้สร้างความได้เปรียบมาแล้วนะฮะในสมัยยุคของชุนชิวเลยทีเดียวแล้วครับนั่นก็คือเป็นที่ตั้งในบริเวณแถบของแคว้นฉู่หรือแคว้นชอนะครับซึ่งหลายคนรู้จักกันนะฮะว่าชอป้าอ๋องหรือว่าฉู่ป้าอ๋องนะฮะมีอิทธิพลอย่างมากในการขยายอิทธิพลในอันดับแรกก็น่าจะเหนือกว่าเล่าปังหรือหลิวปังซะอีกเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายครับเล่าปังหรือหลิวปังก็สามารถเอาชนะชอป้าอ๋องได้โดยสิ่งที่เราจะมาเจาะกันตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับที่มีนักวิชาการนะครับผู้มีความรู้ความปราดเปรื่องนักปราชญ์บัณฑิตย้ายกันเข้ามาอย่างหลั่งไหลเลยทีเดียวแล้วครับเข้ามาที่แคว้นเก้งจิ๋วนั้นเหตุผลก็เพราะว่าเล่าเปียวนั้นมีนโยบายนะครับที่จะสนับสนุนแล้วก็จะดูแลผู้รู้นะฮะผู้ที่มีความปราดเปรื่องนะพวกบัณฑิตต่างๆนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาให้มาตั้งรกรากอยู่นะครับโดยนะครับเล่าเปียวนั้นเป็นหนึ่งในหัวโจกนะครับในการตั้งคณะบุคคล8บุคคลขึ้นมาซึ่งคณะบุคคล8บุคคลนี้จะมีความเอาใจใส่แล้วก็ดูแลผู้รู้ต่างๆอย่างดีเลยทีเดียวครับมีนโยบายในการส่งเสริมนะครับให้บัณฑิตและผู้รู้เนี่ยได้ดิบได้ดีกันเพราะฉะนั้นในพื้นที่อื่นในแคว้นอื่นไม่ได้ใส่ใจนะครับบัณฑิตมากนักเท่ากับแคว้นเก้งจิ๋วในสมัยที่เล่าเปียวนั้นเป็นผู้ปกครองอยู่เนี่ยนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมีการอ้างอิงนะครับมาจากนะครับประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฮั่นหรือที่เราเรียกกันว่าฮั่นจี้นั่นเองโดยนโยบายนะครับถ้าจะลงลึกในนโยบายของเล่าเปียวนะฮะตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะครับเล่าเปียวนั้นมีนโยบายนะครับในการรักษาความสงบเรียบร้อยไม่ต้องการไปรุกรานใครหากแต่ว่านะครับแนวความคิดของเล่าเปียวนั้นอาจจะดีถ้าบ้านเมืองไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่โกลาหลถ้าบ้านเมืองไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่มีความจลาจลนั่นหมายความว่าเล่าเปียวนั้นเป็นเป้านิ่งเลยทีเดียวแล้วครับที่ทำให้ขุนศึกต่างๆที่อยู่แคว้นอื่นๆเนี่ยนะฮะที่มีความโหดเหี้ยมนะครับแล้วก็ไม่ได้ฟังเรื่องเหตุและผลเท่าไหร่เนี่ยนะครับใช้อำนาจเป็นอำนาจนะฮะ power is power นะครับแทนที่เป็น knowledge is power จึงทำให้เราอาจจะนึกไปได้ว่าเล่าเปียวนั้นอาจจะมีความคิดที่หลงยุคสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่ยุคที่มีความ stable หรือยุคที่มีความ สงบเรียบร้อยมีความมั่นคงสักเพียงใดแต่เป็นยุคที่มีความจลาจลและความโกลาหลดังนั้นแนวความคิด knowledge is power อาจจะไม่ได้เหมาะกับยุคที่เล่าเปียวอยู่ในขณะนั้นก็เป็นได้ครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของ3ก๊ก Insight ในตอนนี้เนี่ยนะฮะที่เราจะมาพูดคุยกันถึงว่าตกลงความรู้เป็นอำนาจหรือเปล่าเป็นนะครับเพียงแต่ว่าความรู้นั้นจะเป็นอำนาจได้ก็ต่อเมื่อในสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่มีความเหมาะสมแต่ในบางสถานการณ์นั้นอำนาจก็คืออำนาจครับ